เล่นเลยตามสบาย นี่ครับ พี่ยอดจะชุบแป้งใช่ครับชุบแป้งแล้วดูครับ เอาน้องตาเอาด้วยเอาทำเอฟเฟกต์ฝนตกให้เขานะครับเอฟเฟกต์ฝนตก ฝนทิพย์นะครับฝนทิพย์เพราะว่าเมื่อกี้ฝนรินนะครับ วันนี้เรามีฝนทิพย์นะครับ ทุกคน เป็นสปริงเกอร์ให้เลยวันนี้ สปริงเกอร์ส่วนตัว นะครับพี่ยอดทองนอนแล้วเรียบร้อย คิดถึงทุกคนเช่นกันนะครับคิดถึงทุกคนเช่นกัน มาแล้วนะครับมาแล้วโอ้ยสบาย <laughs> ติดสปริงเกอร์ให้เรียบร้อยนะครับมา เตรียมลงกระทะทั้งคู่นะครับ พี่ยอดกินหญ้าไหมพี่ยอดกินหญ้าปกตินะครับ ดูครับเล่นเก่งด้วยนะครับ ฟันหลุดไม่มีอุปสรรคกับพี่ยอดนะครับ ติดสปริงเกอร์ให้เขาได้เล่นนะครับ ฝนลิ่นลิ่นช่างมีความสุขนะครับ พี่ยอดน้องตะเลยไม่ได้เจอจะจอกครับ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้เรามา อยู่กับฝนทิพย์นะครับฝนทิพย์เล่นทรายนะครับที่ บ้านน้องตะนะครับ นี่ครับ สนามเด็กเล่นนะครับสนามเด็กเล่นนะครับ ว่าเขาจะมาเล่นด้วยกันตรงนี้ประจำนะครับเวลาพี่ยอดมาบ้านน้องตะนะครับ นี่ก็จะเป็นสนามเด็กเล่นอันนี้ก็เป็นดินทรายที่ขนมานะครับ ขนมาให้เขาเล่นโดยเฉพาะนะครับขนมาเอง นะครับดินทรายนะครับ <laughs> พักผ่อน นอนลงนอนลงนอนลง นอนลงแล้วนอนลง คู่ปรับเข้ามานุ่นคู่ปรับดอกตะนะครับไม่ถูกกันนะครับนี่วิ่งใส่เลย นะครับไม่ถูกกันกับน้องพีนะครับนี่ดู เดินใส่น้อง น้องตะกับน้องพีครับมวยคู่เอกไม่จบจริงๆครับน้องตะเอาดินมาเอาดินมาแล้วนี่ มวยคู่เอกครับน้องตะกับน้องพีครับน้องพีนี่ครับแผนกรดน้ำดูน้องตะ ฉีดให้ตาเลยฉีดให้ตาเลย ตากำลังเล่นอ่ะฉีดให้ตาเลย ฉีดให้ตาฉีดให้ตาฉีดให้ตาเลยฉีดให้ตาฉีดให้ตา ตาเอ้ยนี่ครับ เห็นวันนี้เขาก็รักกันนะครับเขาก็รักกันนะครับน้องพีครับ บางคนนี่ถ้าโดนทำใส่เขาก็ไม่เล่นน้องพีก็มึนครับ นอนลงเลย จะลุกไปไหนนอนลงนอนลงโอ้ยขี้เกียจถอยนอนลงแล้ว นอนลง อันนี้นอนลงแบบขี้เกียจนะครับทุกคน โอ้ยดู โอ้ย โอ้ยชีวิต นี่ ชีวิตเหนื่อยหน่ายพี่ยอดบอกชีวิตเหนื่อยหน่าย แค่นอนยังขี้เกียจนะครับ <laughs> โอ้ยตาเขารักควานครับตาเขารักควาน ตาเขารักน้องพีนะครับ ทุกคนดู น้องพีไปไหนตาไปตามนะครับ ดู นู่น ดู ดูครับ หลับไหม ทุกคน คิดว่าพี่ยอดจะหลับไหมครับทุกคน เราจะไม่พูดนะครับ จะดูน้องตา ดูคู่ปรับดีกว่านะครับคู่ปรับ ตลอดกาลครับน้องตากับน้องพีนะครับ คู่ปรับตลอดกาลนะครับโอ้ ถอยแล้วถอยแล้วทุกคนถอยแล้ว ดู แผนกรดน้ำเรา แผนกรดน้ำเรานะมวยคู่เอก เรามาดูมวยคู่เอกนะครับทุกคน ถอยแล้วถอยแล้วถอยแล้ว มีร้อยก็ร้อยไอ้ก็เรียบทั้งร้อยครับนี่ที่ว่าเรียบร้อยโอ้นน นี่ครับเรียบร้อยไหมครับ นะครับ แคปหน้าจอไว้ก็ได้นะครับ FC นะครับรูปสวยๆมุมสวยๆสองพี่น้องนะครับนี่นะครับ